คุณเอาไปล้างไหนเนี่ย ทำไมไม่เอามาล้างตรงนี้ ฮะ
ล้างตรงนี้น้ำมันค่อย น้ำมันค่อย จักว่าน้ำมันค่อย
มันบ่ค่อยดอก
เอาเสียหัวรถไปล้าง มันค่อย น้ำมันแรงกว่ากัน เห็นไหม เห็นไหม
เมื่อกี้ผมเอาไปขี่มาครับ จ่มให้ผมอย่างคักเลยครับ จ่มว่าเอาขี่สกปรกว่าซั่น
ขี่บ่จักล้างไหม จักจะใส่ บ่น้ำมันแห้งกว่ากัน
มีการว่าคนนี้ พี่น้อง รถไผรถมันคนนี้
นั่นก็เอาไปขี่เก่าบ่ยอมล้าง ขี่ผุนลงขี้ตม
มีการว่าคนนี้ รถไผรถมันว่า รถไผรถมัน รถไผรถมัน แบ่งกันแล้วว่าซั่นเด้
กันแล้ว บ้านมูลให้กันพร้อม
แบ่งกันแล้ว รถไผรถมันว่า ขี่ก็บ่ได้ ด่าผมเลยครับเดี๋ยวนี้ หวงคัก หวงคักแพงหลาย
ยังก็
หวงคักแพงหลาย
แพงแล้วเนาะ
<laughs> พุ่นคันของคุณพะนะ ขี่คันพุ่นพะนะ ขี่นำแหน่ เห็นว่าไหม
น้ำก็บ่ล้างจักเทื่อ
อันนนโดดาวดี จ๊ะเอ๋ ฮะ จับได้ สารวัตรโทรมาอะไร เป็นได้
แล้ว เอาถอดอยู่นี่ครับ ไหนนี่
ถอดอยู่หั่นก็ได้
ครับ ครับ
มีค้อนบ่
ค้อนมีอยู่ มีอยู่ดอกค้อน
เออ ถอดเลย เดี๋ยวกูออกไปหา
ครับ
เดี๋ยวจะออกไปหานะจ๊ะ ท่านสารวัตรว่าทำงานเสร็จแล้วครับ เราจะไป เอา บูชครับผม บูชไปเปลี่ยนนะครับ บูชไปเปลี่ยน เซ็ตด้วย ขี่มือเดียวหนึ่งอะส่งแพงแพงครับ ขี่เอาไปขี่มือเดียวหนึ่งก็ส่งแพงครับคือหยังนี่ ขี่กลับมาอั่น ขี้ดิน กับอั่นฝุ่นครับ เขาเฮ็ดทางใหม่แหม มันเลยเปื้อนครับ เปื้อนรถเรา เราเลยจ่มให้ เฮ้ย ไป เอาไปเช็ดซื้อพุ่น อันนี้ล้างน้ำเสร็จแล้วครับ นี่จะเอาไปล้างที่โน่นครับ เปิดไฟบังดู แว่น เปิดไฟดูสิ โอ้ยบอกให้เปิดไฟ บอกให้ลองเปิดไฟหรี่ดูครับ ว่ามันจะออกไหม เดี๋ยววันหลังให้หัดขับคันนี้ วันหลังให้หัดขับคันนี้ครับ เจ้า BT นี่ จะได้ขับรถ คลัตช์เป็นครับ จะได้เปลี่ยนกันขับได้ครับ มาทางนี้ เหลือหลาย มา พอ BT 50ก็ล้างแล้ว ว้า โอ้คนอยากได้ให้ดากมันค่อยลงไปยังน้อย ละท่านั่นละ เช็ดง่าย
ต้องล้างอีกรอบนึง
หืม
ไม่ได้กี่ตอน
เอาผ้ามาเช็ดเร็ว มันจะแห้งก่อน พอมันแห้งก่อนมันจะเป็นคราบน้ำครับ จับนะครับ ถ้าล้างรถต้อง รีบเช็ดให้ไวครับ สมอยากได้บ่
ใส่ละได้ไว้ ใส่บ่ได้เลยเนี่ย
สมอยากได้บ่นะ
ล้างแล้วเราไปชี้ก็ล่ะ
เฮาเอาไปขี่มือเดียวโจมแปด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 มันเห็นไหม เฮาขี่มือเดียวนึงจมหักจมแหน่ น้ำมันไปยัง
เฮ้ยมาใส่เบิดน้ำมันมา
อ๋อ มอไซค์เบิดน้ำมัน ซุมื้อนี่มีการ แบ่งแยกพุ่นนี่
บ่นั่นใหญ่ยัง
ปันมูลแล้ว
บ่
ปันมูลให้ ดูแลอันนี้ แต่ว่าเรื่องนั้นเรื่องรถเรื่องดำมันให้เฮาเป็นผู้เฮ็ดว่าซั่นแต่ว่าเงินมานี่เก็บคือเก่า <laughs> เสียเปรียบเบิดปี
โอ้ย
เงินมาเก็บคือเก่า
ขอไปคือเก่าเนาะเสียเปรียบ
เสียตกดาบแล้วนี่
เอ้ย
น้ำนั่นก็ขอไปคือเก่า
<laughs> ยัง ผ้าเช็ด
เช็ด ก็มันก็
ฟ้าวไปเช็ดให้มันเร็วๆมันสิแห้งก่อนนั่น โดยเฉพาะกระจกมันเช็ดเร็วๆ ตรงกระจกมันน่ะ กระจกมันเช็ดไวๆเลย ตัวนั้นแหละ คือ มันจะเป็นคราบน้ำนะครับ เช็ดคราบน้ำออกให้หมดเลย เดี๋ยวโอเคครับคลิปนี้ พอเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยว ไปหาท่านสารวัตรก่อนครับเอา บูทครับผมบูทซื้อมาแล้วครับอยู่ตรงด้านหลังเอาแว่นหวานไปยังก่อมันเตะเปิดบ่ได้วะเตะ มึงสิเตะให้เบิ่งเด้อ เขาบอกว่ามันเตะเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองดู
เปิดแบบไหนเตะให้ดูหน่อย หรือว่ามันเปิดเครื่อง หรือขาเป็นเหียน <laughs> เตะเบิ้ง
บ่นะแต่เก่ามันก็ เตะได้หรอเด้ล่ะ
เตะเบิ้งแม่ เตะมือขาเป็นเหียน
นั่นเด้
เตะบ่ถือหมอง
เตะปิด
มือล่างรอบ
เตะปิด บางทีมันก็ไม่ค่อยฉลาดนะครับ บางทีมันก็ไม่ค่อยฉลาด เพราะว่ามันไม่ได้กินปลา มันกินน้ำมันครับ บางทีเตะก็บางครั้งก็เปิดครับ บางครั้งก็ไม่ติด เพราะว่าเนื่องจากว่าสเกิร์ตของเราที่ทำเนี่ย บางทีมันอาจจะบังครับ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็เลยไม่เท่าไหร่ครับผม
ยังสิได้เอา
เอาแซ่ไปโดนด้วย
ได้
มาเลยเขาเจอคน
ได้เอา มันบ่ได้
ว่าได้
เดี๋ยวมันอยู่ไหน อยู่สิได้เลย ไปเตะแล้วฉันก็เตะอยู่โลตัสก็